เปิดพระอบเปิดพระอบโอ้โห ครับ งัวน้อยนึ่งงัวน้อยนึ่งสมุนไพร สวัสดีครับคนบนดอย Channel ครับตอนนี้คนบนดอยอยู่ที่ คันพนังริมบ้านเวียงสาป่าแดงครับตรงนี้จะเป็นสวนผักครับ สวนผักมากมายเลยเนาะนี่สวยงามครับ ยามแลงวันนี้เราก็จะมาทำเมนูเด็ดๆกินกันครับเนาะกับทีมงานโคนบนดอยครับนี่ รู้สึกทุกคนจะหันหลังกันหมดเลยนะ <laughs> สำหรับเมนูในวันนี้นะครับคนบนดอยก็ซื้อสดๆมาเลยนะจาก ตลาดที่พะเยานะครับเนาะผ่านพะเยาก็ซื้อมาเลยเพราะว่า สังเกตแถวบ้านเฮานี่ไม่ค่อยมีนะไอตัวงัวน้อยเนี่ยงัวน้อยเนี่ยหายากนะแต่ที่กาดพะเยาเนี่ยจะมีแบบ10 เขียงนี้จะมีประมาณ 5-6 เขียงครับมีเยอะมากเนาะมีงัวน้อยเยอะมากก็เลยซื้อมาทำกินกับนี่ครับน้องบ่าวแก่นครับ น้องมัดนะอ้าวสวัสดีครับไม่มีอะไรมาฝากนะเอางัวน้อยมาฝากแล้วก็ สวัสดีครับทุกท่านนี่วันนี้เราก็อยู่ที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ สวน ปุง สวนปุง <laughs> สวนปุงนะคงบ้านบ้านอ่ะ <laughs> ยังมาไปกะ นี่อยู่หิมน้ำแม่น้ำคำนะ นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบเป็นสวนบ้านไร่ไปนาเนาะแล้วก็นี่เปิ่นปลูกผักปลูกอย่างเนาะ นี่ครับอันนี้ก็กระบะผีสิงมา นี่ อันนี้แล้วก็อยู่กับลุงห้องลุงได้ก่ะเปิดเกียรติก็หา <laughs> ไอ้ซุกเนาะอันนี้เป็นอะไรเหรอฮะ
มีสาวนี่ห้ามห้องลุง
ห้องอ้ายเนาะนี่แหละ
ดูดีหน่อย
สุดยอดครับอันนี้เป็นคฤหาสน์ข้างแม่น้ำคำนะริมน้ำคำนะ ของไอ้ซุกนะครับเนาะแล้ววันนี้ครับเมนูของเขาคืออย่างที่อู้ไปงัวน้อยนึ่ง ซึ่งจะให้ เชฟสมเนาะลุงสมเนาะ
สมขนัด
นี่เป็นอาจารย์ในปุ๊กมันนัดผมเลยเนี่ยวิชามาตั้งแต่แรกครับ รุ่นเดียวก็ป้าอูดเลยเนี่ย <laughs> วันนี้เขาจะนึ่งแบบสูตรไหน
ก
แบบจำเครื่องก็
็ ตำเครื่อง
ตำเนาะ
ตำเครื่องมัก
ครับเครื่องของเรามีอะไรบ้างลุง
มีกระเทียม
ดูกันเองเลยครับนี่
มีหอม
นี่หอมกระเทียม
มีขมิ้น มีข่า
ขมิ้นข่านี่ขมิ้นนี่
ใบมะกรูด
ข่า ใบมะกรูดครับ
ตะไคร้
ตะไคร้
จะไข่พริกแห้งเนาะ
พริกแห้ง
มีมะแขวน
เครื่องเทศ
เม็ดผักชี
เม็ดผักชี
เม็ดผักชีเครื่องเทศ
พริกทงพริกไทยชูรสรสดีมีทุกอย่างครับนี่
พริกไทย
เริ่มจากพริกก่อนเลยครับ นี่กันบ้านๆริมน้ำคำนะเดี๋ยวจะให้ดูนะ ตอนนี้แม่น้ำคำก็สวยงามอยู่แต่ว่า มันเป็นน้ำอย่างแล้ว เป็นน้ำคันนั่นแหละ <laughs> น้ำมันน้อย
น้ำคัน จะน้ำคำน้ำคัน
ตำครับ นี่ครับโดย เชฟสมครับเนาะปรมาจารย์สอนคนบนดอยปลูกมะนัดให้คนนี้นี่ ปีนี้โลกี่บาทครับ คาดเดาได้ไหม
7-8 บาทอยู่
7-8 บาทอยู่ดีอยู่เนาะ <laughs> สาธุผมได้คนบนดอยลงไปเกือบแสนต้นนี่
ปูละ12 บาท6 บาท7 บาท
ทุนไปเป็นเกือบ200,000แล้วนี่ ตำพริกละเอียดได้ที่ก็
ป้อม
เม็ดผักป้อมเนาะ
ป้อมก่อน
ครับ
พริกไทยตัว
พริกไทยครับ สูตรเผ็ดร้อนนะ นี่ ตำครับ
ใส่ข่าใส่ยังเรื่อยๆ เริ่มใส่ข่าแล้ว
ครับ ดูครับ สีสวยงามนี่ขนาดเนาะ ใส่ข่าลงไปเนาะ ตามครับใจเย็นๆนะครับเนาะ
มีหนอวะเรา หนอ
ใส่ลงไปครับใบมะกรูดสดๆครับ
มัดบอกว่ามีหนอ
นี่เก็บมาจากสวนลุงสมเลยใช่ไหม
เยอะๆ
ไม่ก็
มันจะหน้ามัน
เก็บมาจากสวนจากสวน
มันจะหน้ามัน
<laughs> ยิ้มเลย
เก็บมาจากสวนไปมาขูดเยอะๆสมุนไพร
สวนเฮาหรือสวนไผ่ สวนไผ่มั่ว <laughs> เอานี่ ครับซอยจะไคร้ ซอยใส่เข้าไปหอมๆ ครับ
เอาไว้ เอาปืนเนาะ
นี่ครับอย่างน่ะ
ได้ห่าเหรอ
ไปอย่างก็สลับน้ำมา
น่ากะแข็งอ่ะ
ไปเปลี่ยนน้ำมาเหรอ เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนน้ำแปลงพัก
การมันกับ เดี๋ยวมีหน่อยนะ โลกัน
อ๋อ นี่หากมันนะขอจ้องหากมันเนอะหอมเลย
ก้านมันด้วยกะกันซาใช่ก็
การก็หักแล้ว
ฮะ
เอาไหนมาล่ะ
มีเออ มีเออ แต่ห้ามออกอากาศนะเปิดห้องกันช้าช้า ใส่ละหวานจวกเนาะ
นะ อันไหนเป็นเดี๋ยวโปรโมทมาแล้วเหรอ
มาริโอน่า
กะ
คุณได้หมดเราบนทำสัญญากับมันแล้วเหรอ
มาริโฮน่า
อันน่ะ
ถ้าถูกกฎหมายก็ได้กะมาเลย
ที่ในทีวีอ่ะเขาใบกระซาไก่เหรอ อ้าวนึ่งงัวใส่ใบซา
แล้วก็จะยิ้มแบบลุง
ห้าใบ
หรือล่างแล้วกันนะ
ยิ้มแบบลุงสมเลยเนาะ ยิ้มแฉ่งทั้งวันเลย <laughs>
เฮ
ตามสเต็ปนะครั้บ
ยแก้ก่อนได้แก้ดี อุ้ย
ตึ้มแกะแล้วครับลักสูตรเล่งลั่นเนาะ
แกะ ไปยัง ห่าวละมันนี่ละ
มือดำติ๊กบ่ะ
อันนี้ก็ที่
ได้หลาย
มือเริ่มมีแห้งแล้ว แกะแกะก็ใส่ด้วยเนาะ นี่ครับสูตรบ้านๆครับนี่หอมแดงลงไป
ใช่ได้ อันนี้มัดอันนี้แล้วเหรอ
สูสีอยู่ยี่แล้วกัน
สูสียูจีแปลว่าอะไรภาษาไทยเนาะ
กลับมันแล้วเหรอ
แปลให้ท่านผู้ชมฟังด้วยนะสูสียูยี
สไลด์หอม
สแล้ว
คัด
คัดกลับออกเลย
ผมตันแล้วก็ไอ้ใส่ไปเตอะ
ไปดิ
โอ้โหนี่ครับ
ตันได้หมดอ่ะ
จะไข่มาแล้วนี่
ลอง
ใบจะไข่ครับเดี๋ยวให้หองครับหองนึ่งครับ นึ่งงัวน้อยเรา นี่ ของกินบ้านๆครับเมืองเหนืองัวน้อยของเขานะครับเนาะ
ทารก
ครึ่งตัว นี่ครับ ครึ่งตัวนี่ก็2 โลปลายนะ ครับกำลังดีครับกินกัน 3-4 คน ตัวหนึ่งประมาณ5 โลอ่ะ ครึ่งตัวมา2 โลกว่า นี่ครับหมักสูตรเมืองของเขาครับ ปรุงรสด้วย อายิโมะ อาฮิโมะโกโง่
ใส่อันนี้ก็ต้องรสดี นี่นะ
ดูดีก็ใส่
นี่ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับดู นี่แหละ
มามักมันจะคืนกันนะ
ก็เข้าเนื้อดีนะแต่มันนานได้กินนะเฮ้ย ฮะ <laughs> มันนานได้กินนะกะบ่า
เขาเล่นฉีดเอาเนี้ยฉีดอย่างหมูน่ะ
โอ้นะครับ รสดีรสดี
ใช้น้ำมักอย่างหมูน่ะฉีดอ่ะ
คลุกลงไปเลย นี่ครับยีนะมันจะได้ความหอมของน้ำมัน จากตะไคร้เนาะ มันจะหอมระเหยออกมาครับ แต่ยีขยำยังก็ซักผ้าเลยเนาะ
เอาถ้วยตัวนั้นก็ได้มาห้องน้ำ
นี่เหรออ้าว วัวน้อยของเรา ที่หมักแล้วอย่างดีครับ ใส่ถ้วยนึง <laughs> แค่น้อยไปหน่อย งัวเป็นกึ่งตัวป่ะเนาะ
ใจมันนั้น
นี่นี่นี่
ออกไปทางนอกก็ได้เดี๋ยวคือน้ำมันตกเสีย
นี่ช่วยกันจัดครับนี่ นี่ นะครับอันนี้ ขาอุ้ยมาตัวขาอุ้ย
แมงงเกาะหน้ากล้องอ่ะ
ขาอุ้ยขาตัวนั่นแหละใส่ไปเลยครับ ทับถมกันไปนิดหน่อย
แมงงนเกาะหน้ากล้องอ่ะ มันเป็น
<laughs> นี่แหละ
<laughs>
วัวน้อยนึ่งครับสูตรบ้านๆครับ นี่ถ้าผมเอามาเป็นตัวนี่หม้อนี่นึ่งมาป้อนนะนี่
อ่า จับพอดี
เดี๋ยวต้องสม ยกมาใส่หม้อนึ่งของเราเลยครับ นี่ เรานึ่งด้วยเตาถ่านครับหอมๆเลย
ดำเลยกะ
ถ้าต้องการสั่ง ได้
โอ้โห อันนี้
<laughs> มีปลาเลอะขี้เต๋ออีกอะ
ยัง พักกระปืน
ขึ้นสาย
ขึ้นช่าย อันนี้ต้นเดียวเหรอ
ต้นเดียวนี่
โอ้โห
โอ้โอ้เดี๋ยวชะน้ำละห้อยลงตะติงหมด
ต้นเดียวดึงทีเดียว ว้าว น่าตัด
<laughs>
นี่ครับโอ้โหนี่
โดนน้ำละชื่น
นี่มัดได้5 บาทเหรอ
25
25 บาท
ถ้าเป็นกรุงเทพเท่าไหร่เนี่ย
โอ้เป็นร้อยปะกะ
เป็น150แล้วเนี่ย
โอ้โหงามแต้ๆเนาะ
2 กิโลอ่ะ
สุดยอดอ่ะ โอ้โห หลังจากสัมภาษณ์ไอ้ซุกมาเนาะเพิ่นก็คือพักผมมาเล็กน้อยมาแล้วครับเนาะ นี่ โอ้โหครับ ใบกับปืนแบบ พักกับปืนแบบโคตรเยอะ ประมาณกิโลหนึ่งครับเนาะ สุดยอด อันนี้ทำเป็นข้าวต้มนะหรือไปผัด อะไรอ่ะผัดป่าก็ได้เนาะ ได้หลายข่าวเลยครับเนาะ
ดูอะไรหมดน้ำตายแล้ว
แต่จะกินปะตันน้ำนอนที่ก็เป็นยังครับเดี๋ยวไปแจกจ่ายกันไปครับ
ปวดโรคมาแล้วเว้ย
นี่ มัดนี่5 บาทแล้วก็ <laughs> แต่ไม่ได้5 บาทอ่ะอันนี้ฟรี อันนี้ฟรีอันนี้ฟรี
สัก10 บาทนี่กะเปิด
เบิร์ด <laughs> เนาะ
ใส่แล้วใส่ผักแล้วผักสมุนไพร
นึ่งแบบบ้านๆนะ
ชี พลัง
นึ่งแบบบ้านๆเลยนะ สุดยอดเลยอ่ะ
พี่ขี้หนูยักษ์เหรอ
พี่ขี้หนูยักษ์ขี้หนูยักษ์
ขี้หนูยักษ์อ่ะ โอ้โห
โอเค
นึ่งแบบบ้านๆได้แล้ววันนี้ สุดยอด
ขาดกะปิกะปิ
ขาดกะปิ
กะปิ
ลืมกะปิใช่ไหม
ลืม
ต้องเจ้ากะปิหดหน้า
เป็นยังครับลืมกันได้ครับ
ราดหน้าด้วยกะปิ
ใส่ที่หลังใส่ที่หลังลาดลาดลาด
ราดหน้าด้วยกะปิ
เชฟเราลืมเชฟเราลืมอ๋อนะครับ โอ้โหนี่ครับ
เสมาบ่บ่เฮ้ยเนาะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใส่ทีหลังได้ครับ เราทุ่งๆบ้านๆเนาะ โอ้ยแต่รู้โคตรน่ากินแล้ว ดอโอ้ยครับ
ใช้น้ำเลย
หอมมากเลยตอนนี้ ครับ
ยอง
ถึงเวลาแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เปิดพระอบเปิดพระอบโอ้โห ครับ งัวน้อยนึ่งงัวน้อยนึ่งสมุนไพร สูตรจัดเต็ม
น้ำลายสอละ
น้ำลายสอแล้วมาแล้วครับ
น้ำใส่น้ำใส่ผักใส่พุทธน่ะนี่ผักสุดยอดเนี่ย
ครับ งัวน้อยนึ่งสมุนไพร
เล่นไปมาเลยมาเลยมาเลยแวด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 เก็บเก็บเก็บผมว่า
มาครับไอเซนเฮ้ย
มาไม่ได้นั่งลงดีกว่า
นี่ครับ
น้อยนึ่ง
นั่งลมดีกว่านั่งลมดีกว่า
ไพรลืมใส่กะปิ
มากินด้วยกันครับนี่
เอ๊ะนั่งลมเอ๊ะนั่งลม
หวานๆครับนี่
นั่งลมเอ๊ะเอานี้ออก
เดี๋ยวเขาจะมีพักแบบเยอะมาก ดอก
นี่น้ำปลา
อันนี้เป็นน้ำพริกข่า
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ใช่น้ำพริกข่าหรือเปล่าเนี่ย
น้ำพริกข่า
นี่เป็นน้ำจิ้มนะจิ้มแจ่ว
เอาย่องกะ
ไหนมันสุดยอดนี่ส่วนไหนของมันนี่
ออกแล้วอ่ะ
ดูครับท่านผู้ชม
เกินตัว
งัวน้อยนึ่ง
เกินตัว
งัวน้อยนึ่งครับ นะครับอันนี้เป็นส่วนประมาณหน่องไอเซน
ไล่ยกไล่เลยอ่ะ
สุดยอดเลย
ละมุนละมุน
แพะ
ละมุนกลมกล่อม
สุดยอดสุดยอด
แพะแพะ จิ้มจิ้มใส่น้ำจิ้มเนี่ย
ลุงสมจิ้มลุงสมจิ้ม
ยักลึกๆ
น้ำจิ้มเจียวเขากับพี่นะ
อันเอาผมกำกันนะ
นี่ที่ใจเนาะ
โก ตั้งในมันเข้าใน
ดู
จิ้มไปดีอย่าง
จิ้มได้มันน่าเขา
ดูครับ
จิ้มได้มัน
ว่าเนี่ย ยักเข้าลึกๆอ่ะหนังมันน่ะ
สี่สุดยอดนะ
นั่นน้อง
เดี๋ยวจิ้มจำจิ้ม
ดูครับดู
เฮ้ยไปเร็วมาเร็วมาเร็ว
เจ้า
สุดยอดครับสวรรค์บ้านนาครับ เมนูบ้านทุ่งสวรรค์บ้านนาเนาะ
นักเป็นอย่างนั้น
อร่อย
สุดยอด
พอมึน
รอ
เลยสุดยอด
พอเนี่ย
เซ็ตแก้ว
ยก
ดูครับ
เอาแก้ว
หัวน้อยหนึ่งของเรา
แก้วมันเหมือนกัน
นี่นะ
อยู่ในซ้ำผมมือเนี่ย
สุดยอดเลยลุงสม
เครื่องสมุนไพรเราเยอะๆเลยนี่สุดยอดครับ
กรอบหน้าเย็บไปหน้าโอ้โหป่ามันนะ
สุดยอดเลยไอ้นง หากินได้ยากนี่หากินได้ยากเลย
ครับ
ไอ้น้อย
บ้านเขาใครมีขายนะ
มันมีนะมี
นี่ซื้อลูกพะเยามา โอ้โหนี่ครับอันนี้ตัวเด็ดเลยกีบเท้ามัน
ไม่แล้ว
สุดยอด
อะไร
สะดวกกันนี่
เจ้า
เดี๋ยวลุงสมจะซีมากินครับกีบเท้ามันนะมันจะอ่อนๆเลยเนาะ
จิ้มอร่อย
อยากเห็นไหม
อ่อนๆเลย
เจอใส่อะไร
ครับ
เจอใส่รองเท้าบูทซะแล้ว
เดี๋ยวเกี้ยวให้ฟังหน่อย
ก็งบงงงง
งุบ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 เลยนะ
งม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 
นี่ตายแล้ว
เอา
สุดยอดนะ ไม่ไหวแล้วคนมาได้ขอสักหน่อยเถอะ ขอสักหน่อยเถอะพ่อ
นี่โลนี่มีอยู่เนี่ย
ขอเอา
เนี่ย
ยัง
กีบเท้าหน่อยกีบเท้าหน่อยนี่
เข้มๆหน่อย
นี่ครับ
ยกมาบนไหวเว้ย
เป็นเล็บตีนอ่อนๆมันเลยนะแล้วก็
ขอบคุณครับ
จิ้มน้ำพริกข่าครับโอ้โห
นี่
แก้ว
นี่
จิ้มนี้จิ้มนี้
น่ะเซ็นเอาแก้วมาให้
สามรส ไม่เฮเดี๋ยวไม่ได้วะ
ล่างเลย
เดี๋ยว
หอมอร่อย
จะได้จะได้จะได้
เชียงรายกันนี่แก้วเนี่ย
มันเป็นกระดูกอ่อนเนาะ
หยอดเข้าเลย
มาแกน่ะ
เลยเขาจ้า
โอ้ยกไปเดี๋ยวเนี่ย
ทำแล้วกัน
ผมกันนี่กะเกี่ยปล่อย
โอเคมา
เนี่ย
เข้าไปกัน
ใส่หน่อยใส่หน่อย
ถ้าเล็บมันจะเป็นกระดูกอ่อนเลยนะ
เลย
อร่อยมาก
ทำละอย่าทำละ
ยักเลย ที่เหลืองๆเนี่ยมันทาแล้วมันบางทีมันไม่ค่อยเข้าเนื้อแต่ว่า เนี่ยจิ้มต้องจิ้มเนี่ย
นี่ จิ้มแจ่วจิ้มแจ่ว
นี่เป็นจิ้มแจ่ว
สุดๆเดี๋ยวนี้
โอ้ เพราะว่าอย่างอ่ะ โอ้โห
สุดยอดนะ
ป่าหัวป่าหัวป่า
เดี๋ยวรอพักกลับก่อน
แกนมา
ยังพักกลับ
มาล่ามา
หนังนี่เขาเนื้อดีนะนี่นะ สุดยอดสุดยอดหนัง
โอ้ยมันถึงพริกถึงเครื่อง ถึงพริกถึงเครื่องครับถึงพริกถึงเครื่อง โอ้โห
จะเตาละ
นี่ มีพอไอ้สิ
อ๋อน้ำจิ้มขม อร่อย
เนี่ย จริง
เผ็ด แซ่บเจ็บแซ่บเลย
อร่อยอร่อย
เนี่ย
เนื้อเปื่อยๆเลย
นิ่มๆหรอ
นิ่มๆเลย
นิ่ม
ดู
นี่หายากนะ
โอ้ยดีเด้งเลย
อันนี้หายากเลยเนาะ
ยากบ้านเฮามันใครมี
ฮะ
บ้านเฮามันใครมีครับ
กินยังไง
นี่แหละโอ้ย
แคลเซียมแคลเซียม แคลเซียม
นี่หัวดู
เปื่อยมาเลย
แคลเซียมสูง
สุดยอด แล้วเรามาจิ้มกับ
น้ำพริกข่า
น้ำพริกข่าด้วยนะ
น้ำพริกข่า
โอ้ยเนื้อน้ำพริกข่าครับท่านผู้ชม
พักเคียง
มาแล้วพัก
พักก็เยอะมาก
พักมาแล้วพอดอกหอมนี่ก็
สุดยอด
นี่ครับ
ดอกหอมต้นหอมนะ
นี่ครับสวรรค์บ้านนาครับท่านผู้ชม จะหาจะอี้ เอาพิซซ่ามาแรกก็ไม่ยอม
แต่วันนี้
<laughs> ไม่ยอมครับไม่ยอม โด
แกมัน ห้องเพลงมาหลายวันแล้ว
หัวหอมนี่หวานนะ
เดี๋ยวขอยักหน่อยนะ ใหญ่ลงไป นี่ครับ
แกนมา
ดูครับ
ทางรถ
ครับ เขานึ่งไปไหน
เขานึ่งร้อนๆมี
อร่อยครับ เฮ้ยสุดยอดนะ
บอก
เข้มข้นนะ
กับแก้มธรรมดา
สุดยอดนะ
ธรรมดา
สั่งตามน้อง
กินอะไรไม่ได้
สุดยอดสุดยอด
เอายอดไปก่อน
อ่ะเอายอดมาก่อน
เขานึ่งไม่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เขานึ่งไม่ต้อง
ดูครับดู
นิ่มเหลือเกิน
ละมุนเลย
ละมุนเลยอ่ะ
ให้พอใจนะเนี่ยสุดยอด
อร่อยครับอร่อย
พริกได้หลง
อันนี้เบาเบาสบายมาก
เบาแถว
เบาเบา
เบาเหลือน้อยเดียว
กึบกับเลยปาดเท้า
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ยอดครับ วิถีชาวบ้านครับนี่
นี่หวานนะเนี่ย
อร่อยอร่อย
อย่าป้อนอย่าป้อนมีผักป้อมไหมเนี่ยถ้าผักสดเนี่ยสุดยอดอ่ะ
อ๋อครับ
มันหายในปากเลย
เป็นไงครับเป็นไงครับ
เกี้ยวหน่อยเกี้ยวหน่อยกุ๊ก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 
สุดยอดสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดปกติ
นี่
น้ำจิ้มสามยอดสามรสสามรส
น้อยน้อยน้อย
สุดยอด
นี่ครับกับบรรยากาศยามแลงเนาะ
เอาพริกแดงกลับมาได้เนอะ
บรรยากาศของ
คอยกันนะ
ชาวบ้านชนบทก็แรงไม้ก็กิน เข้ากินเหล้ากันนี้ครับเป็นแบบนี้ครับเนาะ
วิถีชาวบ้านของ
วิถีชาวบ้านของเรา
จะไปที่ไหน
ครับ
ไปทางใดก็มีโควิด
ครับ
โควิด
ไปจังแสนเจ้าน่ะ
ครับ นี่ครับก็ลากันไปด้วยบรรยากาศยามแลงของ
เนี่ยผักสดผักสดจากสวน
นี่ผักสดจากสวนด้วยนะครับ ไปนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ นี่
เอาหน่อยนะเอาหน่อย
ได้ครับได้ครับมา
แก้ข่าว
ปิ้ง
โอ้บอเติมครับ